ครับ สวัสดีครับ ครับก็ มาดูรายละเอียดนะครับ ชุดเบรก ห้า ยู นะครับ จาน สามร้อยห้าสิบแปด มิล ฮับเหล็กนะครับผม ฮับเหล็กนะครับ ไม่ใช่ตัดหมวกจานมาเย็บนะครับ เป็นฮับที่กลึงขึ้นมานะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่ ตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มก่อน ปั๊มก็ ใช้เป็น เอ็น สิบแปด นะ เอ็น สิบแปด นะครับ ตัว ซีลลูกสูบไม่ต้องกังวลนะครับผม เช็ค เช็คล้างทำความสะอาดให้เอาไว้ขาดเปลี่ยนนะครับผมนะ ก็โลโก้ กัด แต่งหน้าให้นะครับ ตามสั่งนะครับผม อ่าส่วนขาด้านหลังนะครับ โมตัดย่นนะครับผม ตัดย่นนะครับ ตัดย่นขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันมีพื้นที่ทำขานะ นะครับ ตัวปั๊ม นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ สองข้างต้องทำเหมือนกันนะ โอเคนะครับ อ่ะตัวปั๊มไปแล้วทีนี้มาดู ตัวจานนะครับ โอเค จานก็เหมือนที่เกริ่นไปนะครับ ก็ใช้จาน สามร้อยห้าสิบแปด มิลของปั๊ม ห้า ยู ที่มาด้วยกันนะ มาตัดหมวกออกแล้วก็ ทำฮับเหล็กใส่นะ ทำฮับเหล็กใส่ แล้วก็ยึดด้วย น็อตสแตนเลสตัวนี้ เอ็ม แปด นะครับ เอ็ม แปด ก็คือมันโตความโตอ่ะมันโตที่ แปด มิลนะเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางมันก็ลองวัดดู แปด มิลนะ ก็คือความแข็งแรงเหลือๆนะครับผม ก็ลายจานตามสั่งครับผม อ่าส่วน ตัว ด้านหลังตรงพื้นที่ตรงนี้ก็ ก็คือถ้าเรา กลึงให้มันปาดเรียบไปเลย พื้นที่ตรงนี้มันจะบางนะ ผมก็ปาดลงไป พอควรให้มีพื้นที่ที่มันแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ เราจะประกบด้วยตัวเนี้ยตัวแหวนใหญ่อีกทีนะครับ ประกบแล้วก็ขันทับทับลงไป นะครับผม อ่าแล้วก็ล็อกด้วยนะครับ น้ำยาล็อกเกลียวนะ ใช้งานไม่ต้องกังวลครับผม โอเค จานไปแล้วนะครับ มาขา ขาเบรกก็ใช้เหล็กเหนียวนะครับ เหล็กเหนียวทั่วไปนะครับ เหล็กเหนียวทั่วไป นะครับ หนาก็สิบห้ามิลนะครับผม อ่าแล้วก็มี ทำบูชนะครับ บูชเชื่อมติดนะครับผม แล้วก็ปาด ขึ้นแท่นปาดให้ได้ด้านหน้านะครับ สองหน้าเนี่ย ก็คือหน้าได้ด้านหน้าหน้าเดียวกันนะครับ มันร่วมศูนย์กันนะ ต้องปาดร่วมศูนย์กัน โอเคขาไปนะครับผม ก็ผ้าเบรกนะครับ ในชุดก็จะ ติดตั้งพร้อมผ้าเบรกใหม่ไปเลยนะครับผม โอเคผ้าเบรกก็ ก็จะไม่ใช่เกรดที่มันทนความร้อนสูงสูงนะครับ ราคามันก็ ไม่ได้แพงเท่าตัวนั้นนะครับผมก็จัดให้ตาม ความเหมาะสมนะครับผมแต่เป็นผ้าเบรกใหม่นะครับในชุด โอเคใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผมรายละเอียด ชัดๆนะครับผมครบๆนะครับผม นะ ครับช่างพงเบรกซิ่งครับผม